กระทรวงพาณิชย์ค่ะเขาเปิดเทศกาลผลไม้ 2022 นะคะนำผลไม้ไทยขายปลีกราคาส่งค่ะ พร้อมจัดจำหน่ายผ่านรถโมบายส่งตรงถึงหน้าบ้านกว่า 7,000 ตันนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะถึงวันที่
ครับ
4 มิถุนายนนี้ ทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ค่ะ บอกว่ากระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยก็ได้เตรียมนะคะมาตรการจัดการผลไม้เชิงรุก 17+1 รองรับปริมาณผลไม้ในปีนี้ที่จะมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ควบคู่กับมาตรการเชิงลึกในการดูแลตลาดผลไม้ไทยเนี่ยให้ราบรื่นทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ โดยกรมการค้าภายในนะคะได้ร่วมกับภาคเอกชนจัดงานพาณิชย์ Fruit Festival 2022 ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในการระบายผลไม้ค่ะไปสู่ตลาดในประเทศนะคะ ช่วยเหลือเกษตรกรภาคตะวันออกได้ไม่ต่ำกว่า 7,000 ตันด้วยกัน แบ่งเป็นการจำหน่ายผ่านรถโมบายเนี่ยจำนวน 5,000 ตันนะคะ และที่ตลาดไทยอีก 2,000 ตันค่ะ พร้อมจัดโปรโมชั่นคูปองส่วนลดคิดมูลค่านะคะกว่า 500,000 บาทด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังเตรียมจัดนะคะจุดจำหน่ายผลไม้ไทยราคาพิเศษเพิ่มอีกนะ
ครับ
10,000 จุดทั่ว 10,000 จุดนี้ไปทั่วประเทศเลยนะคะ เห็นที่ไหนก็แวะซื้อได้นะ โดยสามารถตรวจสอบเส้นทางรถโมบายจำหน่ายผลไม้ได้ที่เว็บไซต์ mobilepanish.com นะคะ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยก็บอกว่าการส่งออกผลไม้ไปจีนล่าสุดเลยนะคะ ได้เตรียมการปรับระบบโลจิสติกค่ะ ก็ปรับลดเส้นทางทางบก แล้วก็เพิ่มเส้นทางทางเรือ
ครับ
แล้วก็รวมถึงเส้นทางทางอากาศให้มากขึ้นค่ะ ส่งเสริมให้ มีการเตรียมเที่ยวบินรองรับเอาไว้แล้วด้วยนะคะ คาดว่าการส่งออกผลไม้ไปจีนในปีนี้ก็จะสูงขึ้นด้วยนะ เพิ่มขึ้นตาม พร้อมหวังว่าผลไม้นั้นจะราคาดีอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
นับว่าเป็น
ครับ
โอกาสของเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้สำหรับปีนี้นะคะ โดยตลาดส่งออกที่สำคัญก็คือหลักๆเลยจีน
ครับ
ฮ่องกงค่ะ และเวียดนาม